สวัสดีครับ ผมธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูน วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการนายกพาพัฒนาเมือง วันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมหนึ่งครับที่เป็นผลกระทบจากการที่คนปากพูนได้ช่วยกันคัดแยกขยะ จากครัวเรือน และจากเดิมที่มีรายจ่ายวันละ 7,520 บาทเนี่ยในวันที่ 1 ตุลานี้รายจ่ายเหล่านี้ก็จะหมดแล้ว ปัจจุบันเนี่ย เราจ่ายจากวันละ 7,520 บาท เดือนละ 220,000 กว่าบาทเนี่ยตอนนี้เหลือเดือนละ 40,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นเราลดลงไปเดือนหนึ่ง180,000 กว่าบาทนะครับ จากเงินที่ลดลงแล้วก็จากการคัดแยกขยะที่เป็นขยะเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งเนี่ยก็ส่งไปที่โรงปูนทุ่งสงก็ นำมาซึ่งรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องจ่ายรายได้ก็เพิ่มไอ้เงินเหล่านั้นนะครับ เรามาทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน วันนี้นะครับจะนำมา ให้เห็นกิจกรรมหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับการคัดแยกขยะ แล้วมีเงินเหลือเนี่ยนะครับ ก็คือ การนำเงินเหล่านี้ไปซื้อวัคซีนนะฮะ มาฉีดเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังฉีดกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีวัคซีนอยู่ประมาณ 2,000 โดสนะครับ ที่ฉีดไปแล้วเนี่ยก็เกือบพันแล้ว นะครับ แล้วก็สั่งมาเพิ่มเติมอีก 2,000 นะครับ เพราะจะมีวัคซีนอยู่ที่จะให้บริการกับผู้สูงอายุ กับกลุ่มเปราะบาง กับผู้ป่วยติดเตียง นะครับ หรือกับคนที่มีโรคประจำตัว นะครับ นอกเหนือจากวัคซีนแล้วก็ยังมีแว่นตาอะไรอีกที่ตามมาครับ แว่นตาก็ได้แจกไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า กิจกรรมในการฉีดวัคซีน วันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็เชิญติดตามได้เลยครับ
โรงพยาบาลเทศบาลปากพูนบ้านตลาดพฤหัสนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากโรงพยาบาลมหาราชนะคะ ก็จำนวน 400 โดสนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าความครอบคลุมของการรับวัคซีนในผู้สูงอายุนะคะ ก็จะไม่มีความเพียงพอ เพราะว่าเหมือนกับโรงพยาบาลเทศบาลปากพูนบ้านตลาดพฤหัสนะคะ ก็จำนวนประชากรผู้สูงอายุก็ประมาณ 1,600 คนนะคะ ถ้าหากว่าเทียบสัดส่วนที่วัคซีนในการจัดสรรจากมหาราชเนี่ยก็จะไม่มีความครอบคลุมนะคะ แต่ว่าเป็นความโชคดีของผู้สูงอายุค่ะ ที่ได้รับวัคซีนจากเทศบาลปากพูนนะคะ ซึ่งเทศบาลนะคะได้จัดสรรวัคซีนมาให้นะคะ จะได้ให้บริการผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้ค่ะ เกิดจากการที่ประชาชนนะคะได้บริหารจัดการแล้วก็คัดแยกขยะนะคะ ซึ่งแทนที่ว่าเราต้องจ่ายเป็นค่าขยะให้กับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะทำให้เทศบาลนะคะมีงบประมาณ เหลือก็มีการบริหารจัดการโดยการนำงบประมาณส่วนนั้นนะคะมาบริหารจัดการจัดซื้อวัคซีนแล้วก็ตัดแว่นให้กับผู้สูงอายุนะคะให้ผู้สูงอายุได้รับวัคซีนที่มีความครอบคลุมนะคะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ในส่วนของแว่นตาก็คือผู้สูงอายุจะได้มองเห็นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในการที่ดำรงชีวิตต่อไปค่ะ
ที่ว่าช่วยคัดแยกขยะครับ ได้มีเงินเหลือเราไม่ต้องไปจ่ายค่าขยะแล้วเพราะเขาไม่รับแล้วในวันที่1นี้1 ตุลาเนี่ยเขาไม่รับแล้วถึงเนี้ยพอว่าช่วยคัดแยกก็ได้มีเงินเหลือถึงไงเงินที่เหลือที่ว่า จากการเสียค่าฟังขยะเอามาซื้อวัคซีนเนี่ยให้เราได้ฉีดกัน เพราะว่านามีถ้าเราไปฉีดเองกันเข็มหนึ่ง500ไปฉีดในเมืองนะ เข็มหนึ่ง500ถึงขารถ300 800ขากินข้าว300เป็น1,100 1,100ซื้อลอตเตอรี่อีก5 ใบ5 ใบกับ600เป็น1,700ถึง5 ใบอันพิษกัน ถ้าถูกกันลุดเละ ถึงไอ้นี่ฟรี
บัตรประชารัฐ ยังมีไม่ได้
บัตรประชารัฐยังมีอยู่ใช่ไหมของนามี
ไม่ได้
เอาตึนไม่ได้เหรอ ปันเรือที่ไม่ได้
ไป เพราะว่า
อ๋อ ชื่อของตนที่ไม่ได้เพราะว่าชื่อมี่ ถึงตอนนั้น
รวยแล้วรวย
ผมไปเล่ๆวันนั้นตอนนั้นในใบคำร้องกันแกวันนั้นแก ตัดเว้นยังไม่ที่ ตัดแล้วตนต้องใส่เว้น วันนั้นนางมีแกใช้ในเชือนเที่ยวนางมี ซึ่งเขาถามว่ามีเงินในบัญชีอยู่หรือไม่ ไอ้ใช่ในช่องว่ามีหรือไม่มี ตนก็ใช่ว่าสองเฉือนชื่อเองตนใช่ว่ามีเขาไม่ได้เลย
แต่ก็มีจริงไงเลย
งั้นเลย ถึงแกไม่ใช่มีธรรมดานะ พวนชื่อฮีต
นายแดง คือนายแดง
ไม่ใช่ พวนชื่อและนั่นชื่อนายฮีตถึงมีฮีตนึงนี่
เดี๋ยวนี้มีเลย
แต่ฮีตนั้น เวลาเขียนนั้น นายชื่อจริงกันชื่อนายแดง เวลาเขียนชื่อเขียนว่านายดอย คือปกตินายแดงกันต้องสระเอดอเด็กแล้วก็งองู แต่พวกแกเขียนว่าดอเด็กออ่างแล้วก็สระเออยู่ข้างหลัง แล้วดอแดงดอเด็กออ่างสระเอแล้วก็งองู อ่านเป็นนายดอแอ
นายแดง เดี๋ยวที่โรงพยาบาลแก
โรงพยาบาลผมครับ นายดอแอ
แดง
พอให้เขียนชื่อนายฮีต หอหีบ สระอี แล้วเว้นวรรคแล้วตัวดอ หออีตึงดอ ผมมาไหน นี่ตนเขียนชื่อนี่แหละแล้วนี่ดอนี่ห้างไปจังเลย แกว่านี่อันกลางวัน
ปล่อยว่ากลางคืน
ตากลางคืนมันยับมาชิดนิดกัน ทีเดียวเลย ถึงชีดแต่ยังไงไม่ที่ เอาตัวเดียว ในจังหวะที่ชีดแล้วเนี่ยตอนนี้ตอนสำคัญเราไว้เดียงไม่เดียง ถึงชั่วโมงรู้
ได้มีการฉีดวัคซีนกันนะคะไข้หวัดใหญ่ก็ได้มีประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เป็นโครงการที่ดีค่ะที่เขาเสนอขึ้นมาให้คนได้ฉีดวัคซีนไม่มีค่าใช้จ่ายอะค่ะ ก็จะมีงบมาจากการคัดแยกขยะ รายได้มันก็จะมา ตรงนี้ค่ะมาช่วยการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะจะเหลือมาทำโครงการตรงนี้ช่วยได้เยอะค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เลยมันจะไม่เหมือนกับโควิด-19ครับมันจะอาการหนักมากครับมีการเคล็ดเมื่อยปวดเมื่อยได้ทุกอย่างครับซึ่งผมอยากให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปากพูนนี้ครับมารวมกันฉีดวัคซีนครับตั้งแต่60 ปีขึ้นไปนะครับพวกสูงอายุนะครับครับ
วันนี้ก็มารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ คือก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ นายกธนาวุฒิ ถาวรพราหมณ์นะคะ ได้มีโครงการดีๆนี่ให้กับประชาชนของตำบลปากพูนนะคะ อย่างแรกก็คือท่านนายกจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพคน ในชุมชนของประชาชนของตำบลปากพูนนี่แหละค่ะ และซึ่งก็จะมีโครงการดีๆมาเรื่อยเพราะว่าตรงนี้นะคะสืบเนื่องมาจากที่ว่าเราได้คัดแยกขยะไม่ว่าจะเป็นโครงการแวนตา หรือว่าโครงการ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และต่อไปก็จะมีโครงการดีๆขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าว่าโครงการนี้น่าจะสำเร็จเลยค่ะเพราะตอนนี้ การเก็บขยะอะไรก็ลดไปเยอะมากค่ะ
ที่ท่านได้รับชมรับฟังไปเนี่ยนะครับ ก็คือผลพวงที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราช่วยกันคัดแยกขยะ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม เราจึงช่วยกันคัดแยกขยะ นะนอกจากช่วยรักษาโรค รักษา โลกใบนี้นะครับ ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศของโลกหรือ climate change นะครับรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมาย วันนี้ก็เป็นเพียงแค่ประโยชน์เพียงด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเห็นประโยชน์ของการคัดแยกขยะอีกหลายๆด้านนะครับสำหรับรายการนายก พาพัฒนาเมืองในวันนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ครับ อาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ